ฉันต้องขายรถเพื่อนาย นาย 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 HINO VICTOR 500 ปี 2560 และ ISUZU FTR 240 ปี 2562 เพื่อนาย สำหรับขนาดตู้วิกเตอร์กว้าง 2 เมตร 40 เซนติเมตร สูง 2 เมตร 55 เซนติเมตร ยาว 7 เมตร 55 เซนติเมตร สำหรับขนาดตู้ของ ISUZU FTR 240 กว้าง 2 เมตร 40 เซนติเมตร สูง 2 เมตร 60 เซนติเมตร และยาว 7 เมตร 70 เซนติเมตร เพื่อนาย สำหรับ 2 คันนี้ปกติราคา 1,650,000 บาท แต่วันนี้ดิฉันจะทำให้คุณตะลึง ตะลึง ตึง เพราะลดทันทีถึง 200,000 บาท เพื่อนาย เพื่อนายดิฉันขายเพียงแค่ 1,450,000 บาทเท่านั้นค่ะ เรารักนาย เดี๋ยวก่อนนาย เราเปลี่ยนยางแท้คู่หน้าให้ใหม่ 2 เส้น นายรู้ไหมว่าเราพ่นเคลือบกันสนิมให้รอบคัน และเราทำสีตู้ให้พร้อมส่งมอบ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
นายอย่าทำให้เรารอ เรารักนาย เรารักนาย รักเหลือเกิน นายอย่าทิ้งเราไป เรารักนาย